ผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และลองของใหม่แล้วครับลองเกมใหม่ทดสอบเกมใหม่กันนะครับ Raven 2 นะครับโหอลังการมาก นะฮะเนี่ยสุดอลังการงานสร้างนะครับ โหตัวละครนี่ยังเนียนนะครับนี่ยังเนียนเลยนะฮะ เป็นเกมที่กราฟิกไม่แพ้เกมคอม PC เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเกมค่ายยักษ์อย่าง Netmarble นะฮะ นี่พอเรา ติดตั้งแล้วเนี่ย อัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเข้าถึงหน้านี้เลย มาเลือกตัวละครเนี่ยตัวละครตัวนี้เมื่อกี้เนี่ยมัน ขึ้นมาให้ก็คือ Night Ranger เป็นตัวละครสายธนูนะครับ ให้ภาพมาเสมือนจริงมากเลย แล้วก็จะไปสายไหนต่ออีก นะกรุณาเลือกคลาสที่ต้องการเอาละครับจะเลือกคนไหนดีเอ่ยแตะที่ตัวละครเลยไหม ใช่ฮะให้เราแตะที่ตัวละครนะครับตัวละครที่ยืนเรียงอยู่นะ เราแตะที่ตัวละครเลยนี่เป็น Death Bringer โอ้โหสุดยอด อันนี้ Death Bringer นี่เป็นหมอผีนะครับนี่ฮะ รายละเอียดอยู่นี่เลย อาชีพซ้ายสุดก็คือ Assassin นี่นักฆ่าผู้เล็งหัวใจของศัตรูอยู่ในเงามืดโอ้โห อันนี้ก็สุดยอดนะครับ เนียนกริบเลยนะครับกราฟิกเขาพลังโจมตีใน5ขีดเลยสูงสุดนะครับ อาชีพที่2นี่เสื้อขาวนี่ยังไม่ได้ลองดูว่าคืออาชีพอะไร Divine Caster นะครับ นี่ครับนี่ Healer ผู้ปกป้องพันธมิตรโหปกป้องพันธมิตรอันนี้เป็น support ดีมากเลยเอาละครับ4นี่เป็นผู้ชายบึกบึนอึทึก Berserker แน่นอนเลยนักรบผู้ก่อกวนสมรภูมิด้วย ดาบใหญ่ที่หนักนะก็คือ Warrior นั่นเองนะครับ อันนี้ Night Ranger นะครับนักธนูผู้เล็งเป้าหมายได้ทุกที่ในสมรภูมิพลังโจมตีเต็ม 100% นะครับ5ขีด แล้วก็1 2 3 4 5อาชีพที่6อาชีพที่6นี่ก็เป็นผู้ชายนะครับเป็นชายอีกนะครับเป็น Vanguard อัศวินถือโล่ผู้โดดเด่น ถ้าเทียบกับคาบานก็เป็นดาบโล่นะครับ นี่เป็น Elementalist นักเวทผู้ใช้พลังแห่งธาตุที่ทรงพลัง พลังโจมตีสูงนะครับ5ขีด พลังป้องกัน3พลังปกป้องพันธมิตรไม่ได้เลย ตัวละครสุดท้ายนะครับคลาสอะไรเอ่ย สุดท้ายนี่คือคลาส Destroyer โอ้โหผู้ทำลาย Destroyer เนี่ยเป็นหญิงนะครับไม่มีเลือกเพศนะตรงนี้นะ เอาละครับครบแล้วนะ8อาชีพ8คลาสนะครับเลือกคลาสไหนดีเอ่ย แอดขอลองเลือกคลาสที่3แล้วกันอะไรเอ่ย คลาสที่ 3 เป็น Death Bringer นะครับ เป็นหมอผีนะฮะ เอาละ ลองเลือกหมอผีสิครับว่าจะเนียนสักขนาดไหน เอาละ เลือกอันนี้เลยนะฮะหมอผีนี่เป็นหญิงนะครับ ไม่มี เอ้ย เลือกเพศได้ นี่ไง พอเข้ามาข้างในแล้วเลือกเพศได้นี่นะครับ ตัวอย่างข้างหน้าน่ะเป็น ตัวอย่างหญิงโชว์ก็จริง แต่ว่าพอเราเลือกคลาสแล้วเนี่ยเราสามารถกลับมาเลือกเพศได้ อ๋อ นี่ จะเลือกชายหรือเลือกหญิง เห็นไหมครับ สามารถที่จะหนีบจอให้เป็นซูมเอาออกไปได้นะครับ เห็นอย่างเต็มตัวแล้ว ซูมเอาไปเต็มตัว นี่ ซูมเอาเต็มตัวนะครับ ซูมเอาซูมอินได้จะดูเฉพาะตรงส่วนไหน แล้วทีนี้ก็มาจัดการ ตกแต่งตัวละครนะครับว่า จะเอาแบบไหน จะเอาหน้าตาแบบไหน นะฮะเป็นอันนี้เป็นอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น normal เลยที่ เกมเขาจัดมาให้ก็ประมาณนี้ จะสูงกว่านะครับ ถ้าเราเลือกนี่แต่ละคนจะเตี้ยสูงไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยหน้าเด็กหน้าเข้มไม่เหมือนกัน เนี่ยนะฮะ เป็นผิวดำก็มีนะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ โอ้โห ได้เยอะมาก เยอะมากเลยนะครับ โอ้คนนี้สูงนะครับคนนี้เตี้ยลงมาหน่อยนึง นะฮะโหเยอะมากเลยเลือกไม่หวาดไม่ไหวเลยเนี่ยคุณผู้ชมกับเพื่อนๆเลือกเองแล้วกันนะนี่เนี่ยน่าจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะเนี่ย หน้าตาสไตล์ญี่ปุ่น เนี่ยฮะคนนี้หน้าสไตล์ญี่ปุ่นมากกว่า แต่ถ้าเป็น หน้าตาเดิมๆที่เขาให้มาเนี่ยเป็นอาจจะเป็นสไตล์ยุโรปนะครับ สูงเนี่ย โอ้โหเยอะมากครับโอ้โหเยอะมากเลื่อนขึ้นมาแล้วเนี่ยหลายสิบนะครับ เยอะมากเลยโอ้โหหน้าตาน่าจะทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกเลยมีหมดนะครับ โอ้โหนี่คือจุดสุดยอดของ Netmarble นะครับ นะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลย นี่ก็ดีโอเคนะครับแต่แอดว่าสไตล์ญี่ปุ่นนี่ก็เท่ดี คนนี้ก็ ดีนะครับนี่ก็โอเคอ่ะ เลือกยากจังแต่คนนี้จะสูงนะ แอดดูว่าเขาสูงดีนะเป็นสไตล์ยุโรป เอาละครับเอาละครับแอดเลือกเอาเดิมๆก็แล้วกัน ตามที่เกมเขาจัดมาให้นะครับเป็นสไตล์ยุโรปนะครับมันก็เข้ากันดีอยู่แล้วนะครับ แอดเลือกดั้งเดิมนะฮะแล้วก็มารูปใบหน้า รูปใบหน้านี่มันสามารถที่มาปรับแต่งได้อีกนะครับ เนี่ยรูปใบหน้านี่ดั้งเดิม เนี่ยฮะ เนี่ยลักษณะตานะครับนะฮะ ปรับตรงนี้ได้นะครับโอเคนี่ก็เยอะนะครับเยอะอยู่นะครับ 3 6 18นะครับ18รูปแบบนะครับใบหน้านะครับ หมายถึงเส้นผมด้วยนะ หมายถึงผมด้วยนะ สามารถหมุนได้นิดนึงเอียงดูได้นิดนึงนะครับ แล้วก็มา ทรงผมก็มาเลือกได้นะครับจะเอาแบบไหน เนี่ยฮะเลือกได้เลย เนี่ยฮะ ดูได้นิดนึงนะครับหมุนนี่หมุนได้ตลอดนะครับหมุนได้ตลอดจากด้านหลังนะครับหมุนได้รอบตัวนะครับ โอเคทรงผมไม่หมุนได้รอบตัว เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับ โอ้โหเยอะมากเลยมีให้เลือก แอดเอาสไตล์ไหนดีล่ะที่จริงสไตล์เดิมๆเขาก็โอเคอยู่นะ นะฮะแล้วแต่ชอบเลยนะครับคุณผู้ชมเพื่อนๆโอ้โหสนุกนะแค่เลือกแค่สร้างตัวละครนี่ก็โอ้โหยาวแล้วนะครับ เนี่ยสร้างตัวละครนี่ก็ยาวแล้ว นะฮะ สามารถที่จะ หมุนดูได้นะครับวันนี้คนนี้ ผมสั้น นะฮะประมาณนี้นะครับซอยหน่อยหนึ่งเส้นผมมีพลิ้วๆได้นิดหน่อยนะครับพลิ้วๆได้นิดหน่อย ก็ น้องๆไฟนอลนะครับ ลักษณะดวงตานะครับลักษณะดวงตา ดวงตาสีที่เป็นพื้นฐานของเขาเนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับแต่เราสามารถที่จะปรับได้สีดวงตาโอ้โหอันนี้ดูน่ากลัวนะเนี่ย เฮ้ยตาอย่างนี้สมเป็นนักเวทเฮ้ยตาอย่างนี้เหมือนเป็นนักล่าเลยนะเนี่ย เนี่ยตาแบบนี้ ตาแบบนี้ก็มี ไอ้ อันนี้น่ากลัว แอดเอาเดิมๆเขาก็แล้วกันฮะดูเหมาะสมดีนะครับ ทีนี้ดูลักษณะของอะไรรูปร่าง นี่มาเลือกได้นะขนาดหัว ขนาดหน้าอกขนาด ความสูงสะโพกขนาดลำตัว แต่เกมเขาตั้งมาให้ประมาณนี้เราสามารถที่จะปรับได้นะครับเนี่ยขนาดลำตัว เนี่ยฮะ ขนาดลำตัว 40% นี่หมายความว่าไงอ๋อตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ถ้าชอบตัวหนาๆก็ลากไปนะครับ นะฮะ เนี่ยครับลากไปแต่ถ้าเอาตามที่เกมเขาจัดมาให้ก็ประมาณนี้ 40% นะครับ นี่ฮะ ส่วนสูง 73% ก็สามารถที่จะจัดเรื่องความสูงได้นะฮะ ตอนนี้สามารถหมุนตัวละครดูได้ นะครับหมุนดูได้แล้วก็มาตกแต่งนี่คืออะไรเอ่ยตกแต่งนี่คือเล็กๆน้อยๆนะครับพวกคิ้ว พวกมีรอยสักต่างๆนี่ฮะเนี่ยใส่รอยสักนี่เข้าไป ใส่ตรงนี้เข้าไปนี่นะครับนี่ ฮะใส่ รอยหน้ากากเข้าไป นี่ฮะ นะฮะ ก็แล้วแต่ชอบเลยครับแล้วแต่ชอบเลยทำหน้าลาย นี่นะฮะ นี่ฮะอย่างนี้ก็ได้ นี่อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับโอ้โห เพลินเลยครับเพลินเลยเพลินเลย นะฮะ แอดเลือกเดิมๆที่เกมเขาจัดมาให้ก็แล้วกันเนาะ นะฮะเลือกเดิมๆก็แล้วกัน แต่ว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องผมหน่อยดีกว่า ทรงผมนี้แอดเปลี่ยนเอาที่เลือกไว้ทีแรกอะ เฮ้ยนี่ยาวไปไปไหนแล้วอะ อันนี้ผูก อันนี้ก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็แล้วกัน ผมขอเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับทรงผม เอาประมาณนี้นะครับ ก็โอเคแอดเลือกง่ายๆเลยนะครับส่วนสีผมก็สามารถเลือกได้ที่ขอบล่างนี้นะครับขอบขวาล่างนะครับเลือกสีผมได้นี่นะฮะ สีผมเนี่ยครับนี่เลือกได้เลย นะ นี่ครับจะเอาแนวไหน แต่แอดขอเลือกตามที่เกมเขาตั้งไว้นะครับโอเคนะครับคร่าวๆเนี่ยสีขาวเนี่ยผมขาวนะครับ ผมขาวก็จะดูหน้าสว่างขึ้น แอดเอาประมาณนี้ก็แล้วกัน นี่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคส่วนลูกตา ลูกตาครับอ๋อลูกตาแอดเลือกไปแล้วเอาตามเดิมครับโอเคสร้างตัวละครเลย เอาละครับหลังจากที่ตั้งชื่อตัวละครเรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นตัวละครเริ่มต้นชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นชุดพื้นฐานนะครับเป็นชุดพื้นฐานตัวละครสามารถหมุนดูได้นะครับ โอเคสามารถสร้างตัวละครได้เริ่มต้นที่2ตัวละครนะครับต่อไปยังล็อกอยู่นะ เอาละแอดจะเข้าไปเลยนะครับ Death Bringer Level 1นะฮะ เอาละเข้าไปแล้ว โอ้โหกราฟิกเสมือนจริงครับ กราฟิกเสมือนจริงอย่างเนียนนะครับอย่างเนียนเลย นี่ฮะสมแล้วกับที่ เป็นเกมของค่าย Netmarble นะค่ายเดียวกับที่สร้างลา Lineage 2 นะครับ Lineage 2 Revolution แล้วก็ลินตระกูล Lineage หลายๆภาคนะฮะ เกมคอมเอ้ยโทษทีครับ เกมมือถือยุคมาหลังๆเนี่ยโอ้โหไม่แพ้เกมคอม PC เลยนะครับ นะทั้งกราฟิกก็เนียนกริบนะฮะดูด้วยตานี่ไม่ต่างเลยนะฮะ ไม่ต่างเลย นะโอเคครับนี่เป็นฉากเปิดเรื่องแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เอาละครับ ฉากเปิดเรื่องของเขา เป็น แอนิเมชันกราฟิกนะครับ สวยงามมาก เอาละฮะ ก็ เอาไว้พบกันอีกทีคลิปหน้าดีกว่านะครับ คลิปนี้แค่เลือกการสร้างตัวละครก็เอาไป เกือบเต็มคลิปแล้วนะครับ หวังว่าเกมนี้จะโดนใจคุณผู้ชมกับเพื่อนๆหลายท่านแล้วล่ะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับ นะเกมใหม่จะจ๋าล่าสุดนะครับ นี่ Raven 2 นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ